สองห้องป้ายยา
สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสองห้องป้ายยาครับ เดี๋ยวเรา EP นี้นะครับเป็น EP แรก
อืม
แน่นอนนะครับ EP แรกก็ต้องเชิญผอ.โรงเรียนนะครับ อย่างผอ. F มานะครับในวันนี้นะครับผอ.พร้อมไหมครับวันนี้
พร้อมครับพร้อม
<laughs> ครับก็เดี๋ยวเริ่มจากแนะนำรายการแล้วกันนะครับผอ.ครับ รายการนี้นะครับเป็นรายการใหม่นะครับ ที่เราโรงเรียนวัดสองห้องเนี่ยคิดขึ้นมาจะเป็นรายการที่จะพูดคุยนะครับ เรื่องราวต่างๆ ผ่านมุมมองของพวกเราชาวโรงเรียนวัดสองห้องนะครับ แล้วก็เรื่องนะครับที่เรานำมาพูดคุยเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่เราอยากจะพูดคุยอยากจะนำเสนอ และหรือนะครับเรื่องที่เรามองแล้วเนี่ยคนรอบข้างก็จะอยากรู้ แล้วก็จะเอาเรื่องนั้นนะครับ เป็นประเด็นมาพูดคุยกันโดยผ่านมุมมองของพวกเรานั่นเองนะครับ แล้วก็ต่อไปขอแนะนำตัวเองแล้วกันนะครับ ผมชื่อว่า นายบวรภัค รุจิเวชนันท์นะครับ เด็กๆก็จะเรียกว่าครูน้ำนะครับ เป็นคุณครูสอนวิชาดนตรีครับ ก็จะเป็นผู้ดำเนินรายการนี้นะครับนะ ต่อไปก็ขออนุญาตแนะนำแขกรับเชิญในวันนี้เลยแล้วกันนะครับนะครับ
ผมแนะนำตัวเองเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับก็ชื่อกรกฎขาวสะอาดครับจริงๆชื่อเล่นชื่อ F ก็เรียกกันว่าผอ F แต่เวลาคุยกับเด็กผมจะเรียกตัวเองว่าครูมากกว่าไม่ค่อยแทนตัวเองว่าผอ
ครับผม โอเคครับ
ครับ
เมื่อกี้ลืมบอกไปครับ ชื่อรายการเนี่ยนะครับก็มาจาก คุณครูนะครับโรงเรียนเราเป็นคุณครูภาษาไทยคุณครูนินครูไอก็เป็นคน
อ
ช่วยคิดชื่อรายืการให้นะก็ขอบคุณคุณครูทั้งสองท่านด้วยนะครับโอเคครับคิดว่าวันนี้น่าจะพร้อมแล้วเรามาเริ่มเข้าสู่รายการเลยนะครับสำหรับ
ม
EP นี้เป็น EP แรก เราก็จะมาพูดคุยกับผอ. F นะครับในเรื่องของแนวทางหรือว่าวิสัยทัศน์ต่างๆ ในการบริหารโรงเรียน ว่าท่านเนี่ยจะ นำพาโรงเรียนเราเนี่ยไปในทิศทางไหนเป็นอะไรยังไงด้วยเหตุผลอะไรยังไงบ้างนะครับโอเคครับถ้างั้นเราเริ่มจากผอ.ช่วยแนะนำหน่อยครับว่าผอ.ครับ เป็นมาอะไรยังไงถึงได้มาเป็นอยากมาเป็นผอ.แล้วก็ ไปยังไงมายังไงถึงได้มาเป็นผอ.ที่โรงเรียนนี้ได้ไหมครับผอ.
อืม
ครับ
จริงๆก็ ต้องบอกว่าตัวเองไม่ได้เรียนสายครูโดยตรงผมกับครูน้ำนี่จะไม่ต่างกันเราไม่ได้เรียนสายครูโดยตรงอะ
ครับ ครับ
ผมจริงๆแล้วผมจบวิทยาการคอมพิวเตอร์ก่อนหน้านั้นก็ทำธุรกิจส่วนตัวอยู่
อืมครับ
จน ย้อนกลับไปเมื่อ10กว่าปีที่แล้วผมมีโอกาสได้เจอผอท่านหนึ่งซึ่งท่านเสียชีวิตไปแล้วอันนี้ก็บอกได้ท่านชื่อผอธีรศักดิ์เอี่ยมสะอาด
ครับผม
ท่านก็เป็นลูกค้าที่ร้านเนี่ยแหละครับมาก็ มาพูดคุยกันแล้ว ตอนแรกผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใครเพราะว่าเขาแต่งตัวแบบสบายมากมาเสื้อกล้ามเกงขาสั้นเลย
ครับ อืมครับเป็นชุดอยู่บ้าน
จน ใช่ใช่ก็เป็นลูกค้ากันอยู่ยาวนานมากๆจนถึงวันหนึ่งเขาก็ทักผมว่าผมเป็นคนที่มีทักษะในการอธิบายดี
ครับ
แล้วเขาก็เลยบอกว่าทำไมไม่สนใจงานราชการล่ะมันน่าสนใจนะมันมีความมั่นคงนั่นนี่โน่นก็เป็นแนวคิดของผู้ใหญ่ซึ่งอันนี้ไม่ได้ผิดนะครับเป็นเรื่องที่ถูกต้องแล้วแหละตัวผมเองด้วยความที่ไม่ได้เรียนครูมาตั้งแต่ต้นเราเองก็ไม่มั่นใจ
อื ม ครับ ครับ
มันมีหลักสูตรอันนึงที่เขาเรียกว่าประกาศนียบัตรบัณฑิตผมก็เลยไปลองเรียนดูโดยที่
อืมครับ
ความคิดเบื้องต้นก็คือถ้าเรียนแล้วไม่เหมาะก็เลิกแต่ปรากฏว่าโอเคเราก็อยู่กับจุดนั้นได้มันก็เลยนำพาให้ตัวเองอ่ะเริ่มสอบบรรจุมาเข้าสู่สายครู
ครับ
แล้วก็ พอเราเป็นครูไป ประสบการณ์หรือหลายๆอย่างครับมันก็แน่นอนว่าผมเชื่อว่าผู้บริหารหลายๆคนก็จะคิดคล้ายๆกันก็คือ
ครับ
จะเชื่อว่าตัวเองจะ สร้างหรือพัฒนาโรงเรียนได้ดีกว่าที่ตัวเองมีประสบการณ์เดิมอยู่
อืมครับ
อันนั้นเป็นผมเชื่อว่าส่วนใหญ่จะคิดแบบนี้นะถามว่าณวันนี้ตัวเองเป็นคนที่ทำได้อย่างนั้นไหมก็ยังไม่ถึงนะครับ
ครับ
<laughs> ก็ยังพยายามอยู่
ครับทีนี้อยากถามว่าแล้วไปไงมายังไงถึงได้มาเป็นผอที่โรงเรียนเราครับเนี่ยที่โรงเรียนวัดสองห้องครับ
จริงๆแล้วเนี่ยมันต้องแยกมันแยกสายกันนะครับเดิมก็เป็นครูแล้วจนวันหนึ่งเนี่ยคิดว่าจะขึ้นเป็นผู้บริหารก็เลยไปสอบตำแหน่งแรกที่เรียกว่ารองผู้อำนวยการสถานศึกษาไปบรรจุอยู่ที่โรงเรียนวัดสามควายเผือกอยู่ที่นั่นเกือบ2
ครับ ลอง ครับ
ปีครับ
อืมครับ
ในเวลาที่สอบร่วมกันอ่ะหลังจากที่ผมสอบรองไปปุ๊บเนี่ยอีกประมาณเดือนนึงเขาก็สอบผอ.ต่อ
อืมครับ
นะครับก็สอบปุ๊บเนี่ยก็ได้ทั้ง2บัญชี
โอ้ครับ
ผมก็ใช้เวลาอยู่กับการเป็นรองอยู่ช่วงหนึ่งเกือบ2 ปีตรงนั้นพอถึงเวลาที่เขาเรียกมาบรรจุปุ๊บเนี่ย
ครับ
ในตอนนั้นด้วยความที่นครปฐมมันถูกแบ่งเขตพื้นที่การศึกษาเป็น2เขตนะครับจะมีเขต1กับเขต2
ครับ ครับผม
เขต1 มี3โรงเรียนมีวัดสองห้องมีบ้านบ่อน้ำพุแล้วก็บ้านหนองไม้งาม
ครับ
ผมก็ไปดูทั้ง3ที่นั่นแหละแล้วก็ด้วยโชคชะตามั้งครับก็เลย
อืมครับ ด้วย
ได้มาอยู่ที่นี่
ด้วยโชคชะตา
ใช่
นำพามานะครับ <laughs> ครับแล้วอยากถามนิดนึงครับแล้วตอนที่ผอได้มาเป็นผอที่นี่แล้วครับความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับเป็นเหมือนอย่างที่คิดไว้ไหมครับหรือว่าเป็นอะไรยังไงบ้างเอ่ย
ใช่ครับ ต้องบอกว่าวันแรกเนี่ยงานช้าง
ครับ
วันที่มาสำรวจ3โรงเรียนนี้นะ3โรงเรียนเนี้ย
งานช้าง ครับ
ต้องยอมรับเรื่องนึงว่าโรงเรียนเนี้ยเป็นโรงเรียนที่ไม่เข้าตาเลย1ตัวเองเป็นคนชอบโรงเรียนประถมล้วนไม่ได้ชอบโรงเรียนขยายโอกาสแล้วก็ไม่ได้คิดจะขึ้นมัธยมอยู่แล้วอันนั้นเรื่องที่ 1เรื่องที่2ก็คือวันที่มาครับ
ไม่เข้าตา <laughs> ครับ อืมครับ ครับ
งานช้างจริงๆเพราะว่ามองไปในสนามฟุตบอลเนี่ยหญ้าสูงถึงหัวเข่า
อ๋อครับหญ้าสูงหนึ่งหัวเข่าเลยโอ้ครับผม
แล้วมันดู ใช่ คือช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่เป็นช่วงโควิดด้วย
ครับ
นะครับพอช่วงโควิดไม่ได้จัดการเรียนการสอนที่โรงเรียนปุ๊บเนี่ยแน่นอนว่า ภาระเรื่องการตกแต่งโรงเรียนเนี่ยมันก็จะเป็นความสำคัญที่ต่ำลงไปเพราะยังไม่ได้ใช้สถานที่ไงครับแต่พอเรามาเนี่ยเราก็แบบโหนี่มันโรงเรียนหรือเปล่า
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็สภาพค่อนข้างทรุดโทรมพอสมควรเลยแต่ว่าที่ได้มาก็ต้องยอมรับว่าตรงนี้ใกล้บ้านที่สุดแล้ว
ใกล้บ้านที่สุดครับ
ใช่ครับจริงๆมีบ่อน้ำพุอันนั้นค่อนข้างตรงสเปคแต่ก็ต้องยอมรับว่าโรงเรียนพื้นที่เยอะมากคิดว่าตัวเองดูแลไม่ไหว
โอเคครับ อืม ครับ
นะครับสุดท้ายก็นะฮะอย่างที่บอกโชคชะตาก็พามาอยู่ที่นี่ แล้วก็มาแบบตื่นเต้นด้วยนะเพราะว่า
<laughs> โอเคครับ
ในระบบเนี่ยมี ในใบที่ตอนที่มีข้อมูลให้เราเลือกนะครับโรงเรียนนี้ในข้อมูลนั้นบอกแจ้งว่ามีเด็กอยู่93คน
ครับ 93คนนะตอนนั้น
ณตอนนั้นแล้วในใบที่เลือกเนี่ยเขียนไว้ว่ามีข้าราชการครูแค่5แต่ต้องอย่าลืมนะครับเราจัดการศึกษาตั้งแต่อนุบาล1จนถึงม.3
ครับ อืม อ๋อครับ
เท่ากับ12ชั้น
อ๋อก็คือตอนนั้นมีคุณครูอยู่แค่5คน
ใช่
มีเด็กนักเรียนทั้งหมดนะครับมี93 คนนะครับ
93นั่นคือตามเอกสารที่ให้เลือกนะครับแต่ว่าที่มาจริงๆเนี่ยมีครูย้ายมาก่อนหน้าผมอีก2คนก็คือครูเบิร์ตกับครูโก้ก็เลยรวมเป็น 7 ครับก็งานช้างอยู่ดีแหละครับ
ครับอืม อ๋อครับ อืมโอเค ครับทีนี้อยากถามต่อครับว่าแล้วผอครับมีแนวทางหรือว่าในส่วนตัวผอมองว่าจะพัฒนาโรงเรียนนะครับไปในทิศทางไหนอะไรยังไงบ้างครับ
จริงๆต้องยอมรับว่าที่เนี่ยมีปัญหาเรื่องความทรุดโทรมมันภาพของโรงเรียนเนี่ยมันเป็นสิ่งแรกคือทุกคนที่มาล่ะครับทุกคนจะพูดคล้ายๆกันหมดก็คือโรงเรียนนี้นะถ้า
อืมความทรุดโทรม ครับ
แต่งแต้มเติมสีสักหน่อยโรงเรียนก็จะดูมีชีวิตมากขึ้น
อืมเห็นด้วย
เพราะนั้นปัญหาแรกๆของโรงเรียนนี้เลยก็คือจะเป็นเรื่องของสภาพแวดล้อม
ครับ
ถ้ายังไม่นับรวมปัญหาเบื้องหลังอีกนะครับก็อย่างที่พูดเมื่อกี้ก็จะมีเรื่องของข้าราชการครูที่ขาดไปมีอยู่7 คนแต่เราเปิดทั้งหมด12ชั้นเรียนไม่ง่าย
ครับ อืม อืม
นะครับไหนจะเรื่องวิกฤตศรัทธาในบางส่วนเพราะเราต้องยอมรับว่าบางทีเนี่ย
ครับ
ต้องยอมรับเรื่องหนึ่งว่าเด็กที่อยู่ตรงข้ามโรงเรียนเราเองยังเลือกที่จะไปเรียนโรงเรียนใกล้เคียงที่เขาต้องเดินทางไปด้วยนะแทนที่เขาจะเดินเข้าโรงเรียนเราเขาเลือกไปที่อื่นแสดงว่า
อ๋อ <laughs> ครับ อืม
เราเองมีปัญหาหลายด้านก็ยังย้ำไปคำเดิมครับงานช้างช้างจริงๆ
ครับผม งานช้างนะครับ
ครับ
แล้วทีนี้ผมอยากทราบนิดนึงครับว่าแล้วผอครับจะพัฒนาโรงเรียนนะครับ ไปในทิศทางไหนต่อไปอะไรเงี้ยครับหรือว่ามีแผนที่จะเร็วๆนี้ก็ได้นะครับว่าจะทำอะไรยังไงบ้างไหมครับ
ถ้าให้ตอบสั้นๆคำเดียวเนี่ยความตั้งใจคืออยากให้โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนที่ดีของชุมชน
ครับ อืมโรงเรียนที่ดีของชุมชนครับอืม
ให้ ใช่ครับคือเราต้องยอมรับว่าผู้ปกครองบางท่านก็สะดวกอาจจะส่งบุตรหลานไปเรียนในที่ที่มีความพร้อมมากกว่า
ครับ ครับ
แต่ถ้าเกิดบางท่านไม่สะดวกเนี่ย เราก็อยากให้โรงเรียนเราเนี่ยเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเขาหรือเราอยากจะเปลี่ยนความคิดเขาด้วยซ้ำว่า
อืมครับ
แทนที่เขาจะส่งลูกหลานไปเรียนไกลๆซึ่งเสียทั้งเวลาเสียทั้งค่าใช้จ่ายในการเดินทางเนี่ยเขาเลือกเรียนใกล้บ้านก็ได้โรงเรียนที่มีคุณภาพใกล้เคียงกันกับที่เขาคาดหวังไว้
ครับ ครับผมครับ
ครับความตั้งใจรวมๆก็จะประมาณนี้
อืมครับ
ครับ
ทีนี้ผมอยากทราบครับว่าแล้วตอนเนี้ยดำเนินการไปถึงขั้นไหนแล้วครับสำหรับการที่เป็นโรงเรียนที่ดีในชุมชนนะครับสำหรับผอคิดว่าตอนนี้เราหนึ่งสองสามสี่ห้าอะไรเงี้ยครับเดินไปถึงขั้นไหนแล้วเอ่ย
ต้องเท้าความก่อนคำถามนี้ผมเคยถามผู้บริหารรุ่นเก่าก็จะพูดตรงๆก็คือเป็นอดีตผู้บังคับบัญชาของตัวเองตอนสมัยตัวเองเป็นรองนะครับเรายืนมองตรงนั้นเราก็ถามคือในยุคนั้นเมื่อ20กว่าปีที่แล้วเนี่ยสามควายเผือกเองก็เคยมีนักเรียนอยู่แค่ประมาณ100ไปปลาย 200 ต้นๆซึ่งผู้บริหารท่านเนี่ยก็คือผอ.ชัยณรงค์ยงยิ่งเชาเนี่ยท่านพัฒนามาจนถึงหลัก400จนไปถึง500ด้วยซ้ำมีอาคารสวยงามสถานที่ทุกอย่างมันดูดีไปหมดเลย
ครับ อืมครับ อ่าครับ ครับ
ผมก็เลยถามว่าการที่เขาสร้างมาจนถึงวันนี้จากวันแรกที่โรงเรียนหลังคาพัง
ครับ
จนถึงวันที่แบบสวยงามไปซะหมดแทบทุกที่เลยเนี่ย เขาได้วางแผนไว้ไหมเขาก็ตอบเลยว่า มันก็ทำไปคิดไปเพราะว่ามันไม่มีใครพยากรณ์ได้ครับว่าปีนี้เราจะได้อะไรปีหน้าเราจะได้อะไรเหมือนกันครับถ้าถามว่าณตอนนี้เนี่ยอยู่จุดไหน
อืมครับ
ให้ประเมินคงยากนะครับแต่ว่าถ้าให้ตอบเนี่ยเชื่อว่าไม่ใช่ก้าวแรกอาจจะเป็นก้าวที่2ที่3แต่ถ้าเกิด
ครับ อืมครับ
จะให้เป็นอย่างใจเลยเนี่ยมันคงยากครับมันต้องใช้เวลาใช้งบประมาณใช้หลายๆอย่าง
ครับ อืมครับผมทีนี้
นะครับ
อยากจะคุยเรื่องประเด็นเรื่องห้องน้ำหน่อยครับเพราะตอนนี้โรงเรียนเรากำลังรับบริจาคเพื่อพัฒนาห้องน้ำอยากให้ผอเล่าให้ฟังหน่อยครับว่าเราทำอะไรกับมันบ้างครับ
จริงๆห้องน้ำเนี่ยมันไม่ใช่เป้าหมายแรกในการพัฒนานะครับ
ครับ
ก็ต้องยอมรับเลยว่าตั้งแต่มาอยู่ที่นี่ทำหลายอย่างมากตั้งแต่ ห้องประชุมเล็กหรืออีกชื่อหนึ่งก็คือเป็นห้องเกียรติยศเราไว้สำหรับการประเมินรับรองแขกหรือใครที่มาทำกิจกรรมที่โรงเรียน
อืมครับ ครับ
ทำห้องประชุมใหญ่ นะครับเพื่อให้นักเรียนเนี่ยมีห้องประชุมที่ไว้ใช้ทำกิจกรรมด้วยกันเป็นห้องที่ติดแอร์ด้วยนะแล้วก็ไหนจะฟื้นฟูห้องคอมพิวเตอร์
ครับผม
ห้องดนตรีของครูน้ำห้องวิทยาศาสตร์คือต้องบอกว่าตั้งแต่มาอยู่ตรงนี้ผมกล้าการันตีเรื่องนึงว่าทุกตารางนิ้วในโรงเรียนเนี่ยไปทำมาหมดแล้ว
ครับใช่ใช่ใช่ครับ <laughs> ครับ ทุกตารางนิ้วในโรงเรียนนะครับ
มากน้อย ใช่มากน้อยแค่ไหนคืออีกเรื่องนึงประเด็นของห้องน้ำก็คือผมเนี่ยก็ต้องยอมรับตัวเองเป็นคนที่มีลูกชายเป็นคนมีลูกเหมือนกันเราก็จะมองทุกวันที่มาโรงเรียนนะครับจะถอดหัวโขนว่าถ้าวันนี้เราเป็นผู้ปกครองเราอยากเห็นโรงเรียนนี้มีอะไร
ครับ ครับ อ่าฮะ ก็คือมองโรงเรียนในมุมมองของผู้ปกครองด้วยครั่บ
ที่ดี ใช ที่จะเอาบุตรหลานมาเรียนเนี่ยโรงเรียนเนี้ยคู่ควรกับลูกหลานเราไหมเราไว้ใจไหม
ครับ อืมครับ
โรงเรียนนี้ปลอดภัยดีหรือเปล่า
ครับ
ก็อย่างที่มาทำที่เนี่ยครับจริงๆก่อนหน้านี้ก็เคยทำพวกระบบน้ำดื่มเนาะเป็นหนึ่งในเรื่องที่ค่อนข้างภูมิใจ
ครับ
โรงเรียนเรามีน้ำดื่มที่สะอาดนะครับเรามีเครื่องกรองตัวใหญ่ตัวนึงเป็นกรองคาร์บอนกรองเรซินแล้วเราก็มีเครื่องกรอง
อ่าครับ
RO ต่อคู่กัน2 ตัวโรงเรียนอื่นไม่ค่อยมีนะครับตู้น้ำดื่มน้ำเย็นเรามีเรียบร้อยไม่ต้องห่วงครับเราต่อสายดินเรียบร้อยเพราะนั้นน้ำดื่มที่เนี่ยสะอาดที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วและที่สำคัญคือฟรีบางที่จ่ายตังค์แต่ที่เราฟรีครับ
อืมครับ ครับ ครับ ครับ
ส่วนห้องน้ำ ก็จริงๆห้องน้ำอีกชื่อหนึ่งมันชื่อสุขาเนาะ
ครับ
มันก็เป็นห้องที่เราไปใช้ปลดทุกข์อะไรพวกนี้แน่นอนแหละครับทุกคนน่ะก็อยากได้ห้องน้ำที่ดี
อ่าครับ
เราไปห้องน้ำที่ไหนเนี่ยไม่สะอาดไม่สวยเราก็เริ่มไม่ค่อยอยากเข้าแล้ว
ครับ
เราก็ใจเขาใจเราเราก็อยากให้เด็กนักเรียนของเรามีห้องน้ำที่ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
ครับ
นะครับก็เลยเป็นต้นเหตุของการรับบริจาคเนาะตอนนี้รวมๆที่เราวางแผนไว้พัฒนาทั้งหมดก็12ห้องใหญ่กับอีก1ห้องเล็ก1 ห้องเล็กนี่จะเป็นห้องของอนุบาล
อืม ครับ
รวมๆก็คือ13ห้องอะครับงบประมาณไม่น้อยเลยครับ
อืม
เอาเรื่องอยู่
เท่าไหร่ครับผอครับพอบอกได้ไหมครับ
ช่างมาประเมินครั้งแรกคือ 140,000
โอ้140,000เลยนะ
แต่
ครับ
หลังจากมีอีกทีมนึงมาดูเนี่ยก็พบว่าเรามีปัญหาคาราคาซังก็คือเป็นเรื่องของระบบบำบัดซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงแต่ก็มีข่าวดีครับก็มีคุณแจงที่เป็นศิษย์เก่าและจริงๆมีอีกท่านหนึ่งซึ่งท่านขอนิรนามไว้นะครับท่านก็มาดูโรงเรียนและท่านก็พยายามหาแนวทางในการช่วยเหลือโรงเรียนเราอยู่จะพัฒนาโรงเรียนเราอย่างไรดี
อืม อ่าครับ อ๋อครับ ครับ เป็นศิษย์เก่าเหมือนกันใช่ไหมครับ
จริงๆต้องบอกว่าอีกท่านที่นิรนามเนี่ยท่านไม่เกี่ยวกับโรงเรียนเราเลยนะ
โอ้ครับ
ท่านเป็น ต้องบอกว่าตำแหน่งของท่านน่ะเป็นกรรมการผู้จัดการแต่ท่านอาจจะแทนตัวเองว่าตัวเองเป็นพ่อค้า
อืมครับ ครับ
นะครับก็ท่านก็เดินทางมาจากกรุงเทพเลยนะครับก็มาเพื่อมาดูว่าโรงเรียนเราขาดเหลืออะไรควรพัฒนาตรงจุดไหนตรงส่วนห้องน้ำนี่ได้ข่าวว่าเดี๋ยวท่านก็จะตั้งทีมเอาพวกวิศวกร้ลงมาดูด้วยอยากแก้ปัญหาทีเดียวให้จบครับ
ครับ อืม ครับ โอ ครับ ครับก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านเลยที่มาให้มาช่วยเราในครั้งนี้นะครับทีนี้เป็นคำถามสุดท้ายแล้วครับผอเอาไม่เชิงคำถามละกันเป็นอยากให้ผอครับฝาก
ใช่ใช่ครับอันนี้ขอบคุณล่วงหน้าเลย ครับ
อะไรถึงผู้ชม
ก็ถ้าจะฝากถึงทุกคน
ครับ ครับ
ผมก็คงต้องพูดในมุมของตัวเองนะครับผมอ่ะจริงๆเป็นคนในเมือง ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับพื้นที่ตรงนี้
ครับ อืมครับ
ไม่ได้เรียนไม่ได้อาศัยคือไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับโซนกำแพงแสน
ครับผม
นะครับ มาอยู่ที่เนี่ยก็ ตั้งใจอยู่2คำมันมี2คำที่ผูกมัดตัวเองอยู่ก็คือคำว่าหน้าที่และความรับผิดชอบ
สองคำ หน้าที่และความรับผิดชอบ
ใช่ครับถามว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่พยายามทำไปเนี่ยมั่นใจการันตีได้หนึ่งเรื่องว่า ประโยชน์ที่จะได้รับเนี่ยมันจะเกิดขึ้นกับที่โรงเรียนวันหนึ่งที่ผมลุกไปผมไม่สามารถเอาสิ่งต่างๆติดตัวผมไปได้ถูกไหมครับ
ครับ ครับ
ผมวันนี้ผมพัฒนา สมมุติผมพัฒนาห้องสมุดผมไม่สามารถหิ้วห้องสมุดกลับบ้านได้อยู่แล้วผมพัฒนาห้องน้ำผมก็ห้องน้ำกลับบ้านไม่ได้อยู่แล้วทุกอย่างก็จะอยู่ที่นี่นะครับก็อยู่ในชุมชนของสองห้อง
ครับ ครับ
นะครับจริงๆต้องบอกว่าโรงเรียนเราเนี่ยนอกจากจะมีผู้ใหญ่ใจดีจากหลายๆที่เนาะก็
ครับ
ยังมีหนึ่งท่านที่อุปถัมภ์โรงเรียนเสมอตั้งแต่วันที่ผมเข้ามาก็คือพระมหาชาติชายชวนปัญโยก็คือเจ้าอาวาสวัดสองห้องของเรานั่นเอง
ครับผม อืมครับ
ไหนจะทุนการศึกษา 100% แล้วก็ท่านอุปถัมภ์เรื่องอื่นๆมากมายเต็มไปหมดอันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณท่านเช่นกันนะครับ
ต้องขอบคุณหลวงพ่อด้วยนะครับ
ใช่ครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างที่อยากจะฝากกับทุกท่านนะครับก็ ความตั้งใจของผมก็คือพัฒนาอย่างที่บอกก็คือ อยากจะสร้างที่นี่ให้เป็นโรงเรียนดีของชุมชน
ครับ
แล้วงานนี้เนี่ยมันเป็นงานที่ผมทำลำพังก็ไม่ได้ทำแค่กับครูก็ไม่ได้
ครับ
ก็อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะครับไม่ว่าท่านจะเป็นศิษย์เก่าเป็นผู้นำชุมชนท่านเป็นผู้ที่อยู่อาศัยตรงสองห้องหรือตำบลห้วยขวางเนี่ย พัฒนาที่นี่ทุกอย่างก็ล้วนแต่เป็นสมบัติของชุมชนเป็นสมบัติของท่าน นะครับก็อยากเชิญชวนให้ท่านมาดูแลโรงเรียนเราแล้วก็อย่างที่เคยพูดกับครูน้ำนะครับ
ครับ ครับผม
ผมอยู่ตรงนี้เนี่ย ก็เราก็อยากจะก้าวให้ทันโรงเรียนอื่นแหละแต่ถ้าเกิดวันนี้โรงเรียนเรายังไม่สามารถที่จะวิ่งตามเขาได้อะ
ครับ ครับ
เดินก็ยังสู้เขาไม่ได้ต่อให้จะเป็นแค่คืบคานเนี่ยผมก็ต้องพยายามผลักดันโรงเรียนนี้ให้เกิดการพัฒนาให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับก็เชิญชวนทุกท่านนะครับก็
ครับ
ถ้าท่านเป็นศิษย์เก่ายังไงเชิญชวนมาแวะเยี่ยมชมนะครับเราพยายามพัฒนาโรงเรียนอยู่
ครับ
นะครับ
ก็สำหรับสองห้องป้ายยาวันนี้นะครับก็คงจะจบรายการเพียงเท่านี้ถ้าเกิดใครฟังมาตลอดจะรู้สึกนะครับถึงความตั้งใจและความ พยายามของผอ.ที่จะพยายามผลักดันเนาะนะครับโรงเรียนให้ไปข้างหน้าอยู่เสมอเลยนะครับก็ยังไงวันนี้ก็คงจะขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมรับฟังกันมากเลยครับวันนี้ขอจบรายการเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ